สวัสดีสวัสดีพ่อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวจะพาบ๊อบบี้ไปเข้าเซเว่นครั้งแรก
บ่มี เข้าเซเว่นครั้งแรกเซเว่น
เดี๋ยวให้น้อยๆถ่ายให้
อ่ะ
เดี๋ยวเซเว่นบ๊อบบี้เคยเห็นหรอ
ค่ะ บ่บีบ่เคยเห็นเซเว่นไทยจักเถื่อเออ
<laughs> เกิดมาเพิ่มเคยเห็นเหรอ
มีเงินจักบาทว่าสิไปเดินนี่
เอา301ก็พอแล้ว
และ มากับทีมงานพอดีเลยครับ
เออ <laughs> อาน้ำ10 บาทก็ได้เนาะครับเนาะ
บ่บีมีเงินติดโตมา1,000ก็ได้ว่าซุกก็ไปขาดจำบัตร
ก็ได้ย่างเว้ย น้องอ่ะ สาวตีบกับท่านเคยข่าวบ๊อบบี้กับสาวตีบสิพาซะบ๊อบบี้
สตีมีใบดอกไอ้
แม่นบ่
เออ
ไปส่งน้องๆในโอกาสเมารถตู้ก็ได้ไปส่งเพื่อน
เอ้าบ่เคยเขาจักเถื่อ
จะน้อยกันจะน้อยกันถ่ายน้อยถ่ายเด็กคลิปแล้วกันฮะ
ฮอดใช่เลยนี่สุก ฮอดใช่เลย
ฮอดพี่บูล
ฮอดพี่บูล
อำเภอพี่บูลมังสาหาร
ครับผมกลับมารอมาเที่ยว
เอาถ่ายหน่อยดิ สิพาบ๊อบบี้เข้าไป อ่ะ
มา
ไป
มา
เดี๋ยวคอนเทนต์นี้เราสิพาสาวตีบกับบ๊อบบี้เข้าไป เซเว่นครั้งแรกนะ ไปมันต้องเสียเงินโอ้ ระวังประตูหนีบสู้ได้สู่
เอ๊ะฟังไม่ตัว
พี่เดิน
เยอะมากเลย
มาทางนี้ เออ คุณจะซื้ออะไรเหรอ เอาหนังงานท่าน
ซื้ออะไรสุก
เออจะไปด้วยกันจะไป
ไม่ซื้ออะไร
คุณจะซื้ออะไรเหรอเออเนี่ยสีกี่แห่
แล้วอยากแล้วกินขี้แห่ อันเท่าไหร่
อุ้ยอันละ55 บาทเลยนะ
อันละ50 ปลายบาทไม่เอาหรอกเราไม่มีตังค์
สุกจะมาเปิดเด้อ จะมาเปิดเพลง เออ เป็นจังไรตี ก็
ความรู้สึกแบบว่า
เอาบ่เคยมาเนาะสองคนเท่านั้นแต่ก็บ่เคยเข้าเซเว่นเข้าเอิ้นเซเว่นแต่ว่า
ไม่เคยมาแม่ จัก
ได้เอาอันนั้นมากินมั้งคะ
เซเว่น ดิ
ครั้งแรกในชีวิตเบิดจักดอยเข้าไปเหมือนกัน
ดอยหนึ่งบ่จักจะให้พ่อสุกดอยหนึ่ง
จักบาท เบิด3 2 209 บาท ดีใจว่าติ
ดีใจ ใครจะได้
ไอ้ง่วงอันเดียว แต่เดินทางไปจักกิโลประมาณ40 กิโล
แม่นบ่
45 50 กิโลก็ไม่เห็นแต่ว่า เอาแก๊สจังไดเลย
บ่ได้กินแนวนี้
<laughs> สายบ้านนอกค่ะ
แก้บ่ได้ แก้จังได นี่มันบ่ได้น้ำมันบ่ได้ สมาติดนี่อันแท้ บ่ได้กินแล้วน้ำหมดเลย ร้อนไกลไป เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะนี่แหละเอ๊ะ
โอ้ตาย นี่แหละข้าดึงอันนี้เนาะตี
จะเป็นโง่
อาตีมกินก่อน
ว้าว
ใจ
กินอันนั้นอันนั้น กาสังกะยาสังกะยาไม่เอา
บ่หนาว อืม
แซ่บ
กินไม่ตี
อาหารไทยเสียเสีย
จะได้อย่างเดียวอีก จะได้อย่างเดียว จะได้อย่างเดียว จะได้อย่างเดียว
ได้ ได้เงินมามีซื้อ
จะได้บ่มีเงินซื้อ
อืม อืม แซ่บแซ่บ นี่หมด สอนข้างหลังเลยนะเปื่อนนะ
บ่ทอด
ความรู้สึกก็แบบว่า มาได้เที่ยวไรเนี่ยได้ขี่รถกันยิ่งมาม่วนแล้ว
ขี่รถกระม่วนเลยเนาะติ๊บ
น้องอานอนเอาจาก
ตะโป
อินแล้วว่ากินซาลาเปาซาลาเปล
กินได้ที่สุด
อีกนะ
นี่น้อง
ยังม่วนนี่ทันคือจังไห้อยู่ชิมนะ แซ่บนะ
อยากกินเด้ออีก
ชิม
อ๋อตีตักมันเนี่ย เดี๋ยวสั่งอีก
เกี่ยวติดบ่วง ตัวนั้นอาจจะมีอีหยังตัวเรื่องค่ะ
ไป
ตัวเขาเอามาเสียเอาอยู่น้ำกันนี่
ตอนนี้เราก็มาบ้านพี่ตามเนาะเฮ้ยหลังจากแวะเซเว่นแล้ว ทางบ้านเพิ่นเนาะพี่น้อง
อันนี้
โอ้
นี่ว่า
กำลังหอดอุบลพี่น้อง
แว่นี่แหละไปมากกับแว่นี่
กำลังฮอดอุบลเนาะ
บ้านพี่ตาเอ้ยบ้านบาซุกเองเนาะมารักษาไว้
บ้านว่าซุกกับบ๊อบบี้เนาะบ้านดังนี่บ้านบ๊อบบี้ด้วย บ้านดังนี่บ้านว่าซุก
นี่ก็เป็นรถใหญ่ผมเองนะผมเอามาไว้
อืมว้า
นี่ก็เป็นรถส่วนตัวผมนะ
รถน้องว่าฝากไว้
หลังจากมาอันนั้น มาแต่เซเว่น
นี่คือรถส่วนตัวผมเองนะ
ป้าที่สุด
คือว่าแบบ
คืออันไหนแห้งคือเลย อันบ้านบ๊อบบี้เอง
ถึงบ้านพี่ตามพี่น้อง
สวัสดีครับตามบนคนซีเกตครับ
ว้าครั้งแรกในชีวิต
พาน้องๆมาแวะเข้าห้องน้ำมันครับเพราะว่าสิได้เดินทางกันยาวๆแล้วหลังจากมารับแต่ช่องเมฆครับพี่น้อง
แม่น ว้า
น้องอาเธอทำอะไรอ่ะเป็นเงาดำ
เอาเลยครับในเปิด
ๆอ่า
อันนี้เห็ดเอียงเนี่ยได้เห็นเบิดนะฮะสุก
มันแนบบ่เห็น
เห็น
มันเห็นนะเว้ย
กูบ่เห็นมึง อุ้ยอาคือแก่ส่งละ
บ้าน บ้านเพิ่นเนาะเฮ้ยเนาะ
อาคือแก่ส่ง
มันบ่เห็นดอกอ่ะ
น้อยๆจะมานี่จ้ะครับ สุก บ่ได้มาจากเสือบ่สุก
มาคือมาดิตอนนั้น
ได้อ่าน
ออกมาออกมา
มึงเห็นหน้ากูอ่ะ
มันก็เห็น
บ่เห็นดอก
เว้ ยเวียดเอียง
บางทั้งนอกกูเห็นไหน มึงลองบังไหมฮะ ออกน้อยๆ
บ่เห็นดอก
มันบ่เห็นหรอกเขาสิเฮ็ดมาให้เห็นในตอนนั้น
เออนะไปสิมานั่งอยู่คนนึง
มาเข้าห้องน้ำข้างในหนาวเนาะสู้เฮ็ดจังได๋รถตู้
มันก็ปิดแอร์เลย
โตะ มองแอร์ก็มีบ่มองปิดนะ
อ้าวเห็นยัง
งามนะหัว
มือตื้อๆอยู่กับเบิ่งต่อ
ก็มือท่าอีหยังแจงเป็นแจง
หมดอย่างนี้เลย
แต่
เฮ็ดที่ตีเฮ็ดเลย
ตีจากบ่กลับบ้านตีจากหาเงินอยู่พี่เลย
ไปก็อยากหาอยู่
มันละงานเนาะ ช่วยจังสิเด้
มึงได้เหมือนอ้างกูเห็นหัวมึงแล้ว
อยากด้วย น้อยๆออกมาซะจากห้องน้ำ
ด้วยนะอาหมูสิเหี่ยว
ทางหวานเพิ่นเนาะ ทางแรกว่าบีมา
แก้โกน
ป้าห้องครัวก็บ่ได้คือห้องครัวเฮาเลยเนาะสุก เปิดแฟลชเฮ็ดหยังหะสุก
เอาแม่นบ่
โทรศัพท์ ตีมึงสิเข้าห้องน้ำบ่คะ
ประมาณนี้ถ้ามี
ซื้ออะไร
ไวไฟฟรีเลย
หน้าบ้าน
อัพคลิปแม่เธอสิอ่ะ
อันนี้ก็บ่ฮู้ว่าบ้านอาจจะเป็นบ้านบ๊อบบี้เนาะ ได้หรือบ่สุก
เนี่ย
ขอไปดอกคนละสุกเอ้ย ป้าที่เธอ ทางไปมือไหมานะ บ้านเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่แม่นงาอำเภอซอยได้ซอยได้ก็มีอะนะ ปูคอนกรีตเบิด หัวตะไคร้บ่หรือหัวอีหยังหัวสิงไคร้ ป้าที่โต หญ้าก็ได้อีหลี เห็นแล้วก็คิดฮอดบ้านเบื้องน่ะเป็นไร่นานะเบื้องน่ะ เฮ้ยเดี๋ยวหาครั้งแรก มาบ้านพี่ตาม แต่ก็สิเดินทางยาวเลยเนาะพ่อพี่น้อง ป้าบ้านเขาเจ้ามีแต่หลังงามๆ โอ้ ป้าหลังน่ะเบื้องน่ะเป็นทุ่งนาอะ แต่มันปลูกอีสัง บ้านเราก็ กลับคืนดอก ไทยเลย แน่หรือบ่ฮะ มาติพาเอาได้นี่ เอา อ้า
เป็นยังไง
อ้า
ไปเกือบปิดเรื่องกันวะ
เออบ้านไหนอย่างสมอคะแน่
ซัดกับพี่ป้อมือนั่น
โอ้ยสุกเอ้ยบ้านเพิ่นจัดงามเด้อ
พี่กิ๊กไปทำงานครับ
เอ้าเราบ่ได้ไปนับบ่
บอพี่
บัตร
เฮ็ดงาน
ไปใส่ไป
บ้านพี่ไกลไกลกันบ่กับบ้านพี่ต่อ
กรุงเทพ ไกลอยู่
ไกลเป็นแมต
กลายเป็นเม็ด <laughs> กิ
บ้านแล้ว
ประมาณ
โดยังใครเลยอันนี้แมท
30 กว่าโล
30
บูดีกูบูดีกู
มาเยี่ยมมายามเนาะ
ไปไป
โอ้คือพี่กิ๊กพามาให้วะนี่
ดีใจละ น้องได้มาเยี่ยมมายามบ้านนั่นเถอะ เยี่ยมแต่บ้านน้อง
อือหือ
บ่มีทงหน้าเมืองเด้อก็มีอยู่ดอก
ย่างไปให้ก็มีเนาะทงหน้าเนาะ
แม่มันดีพี่มันอยู่กึ่งเมืองว่า
แม่ บ้านก็มีแต่
ยอมซื้อที่แพงแน่แต่ว่าได้เห็นบรรยากาศแบบรอบๆจังซี่นะ
ดังงามๆเนาะ แพงมานี่
มันแพงนะดินแคมทาง
แม่นเพราะว่า บิ๊กซีโลตัสก็อยู่อ้อมแอวจังซี่มันสะดวกสบายดี
แม่น
คือพี่กิ๊กฝากมาให้วะนี่
ใช่
โอ้ได้สุดสวยเฮ้ย เดี๋ยว ที่เธอ
ไปเป็น คนสวยเดินอยู่
เอาเสือกันหนาวก่อนครับผ้าห่มยามหนาว
เย็นได้เนาะ
แม่น้าเพจดาวเลย
แอร์เย็น หนาวสิเด้อ
ไป
ไปดิไป
ไป
Let's go Let's go
ไปดิ
ออกมาหนอกตรงนี้นี่ได้เนาะมันจะ
ไป อยู่รถโมมีบ่จัง
ในรถบ่มีบ่
ไป
บ่มี
ของอีหยังดีแต่ของพี่ก็มีอยู่
บ่
Let's go.
แบบงะเนาะน้อยๆในเกาะ เนาะ
มึงหนาข้าวบ่ปิด
ในเกาะมันนะครับมึงเนี่ยที่จะไปขออันซอดจังในทางหวานเพิ่นเนาะ
เดี๋ยวเองมาครั้งแรกนะ
ตื่นเต้นนะจ๊ะใครจังไงวันนี้หน่อย ใครบ่เป็น ขึ้นเลยค่ะขึ้นเลย
จับมือเลยติจับมือเด็ก
จะ
จับมือหัว
ดึงออกไปไว้นี่
ไปเลย
อะไรอ่ะ
มาอันนี้บ้านบาซุกเนาะ ที่สั่งไว้มาเข้าห้องน้ำ
ถ้าของนั่งที่บ้านเคยนะ
ทานกาแฟเพิ่นเนี่ย ทานกาแฟเนี่ย
นี่ ด้านกาแฟ
เออของพี่น้องเพิ่นน่ะล่ะ
โอ้มีด้านกาแฟโอ้ งามมาดีเฮ้ย
สะดวกสบายนะกาแฟอยู่หน้าบ้าน
ป้าที่ตัว
นี่ก็แม่นร้านกาแฟเพื่อนบ้านแล้วครับพี่น้องพี่เรา
โอ้ขอมามาซุกมาซุก
บ้านเราอยู่นี่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อะไรไปรอตั้งนานเลยนะ
ซุกวัดเกิด
อาจจะเปิดเกิดทำไม
อะไร
ใส่เกิดมาเข้าก็ได้
อันนี้ขนมบริษัทเรานะ
ไม่จะมาท่องเสียบ่ครับ
อืม
ตูมตามอร่อยหอมมัน
อาหารกาแฟ
กลับมาได้เข้ากรุงเทพเลยนี่ เมื่อเช้าไปรับ
ครับบ๊อบบี้
ป้า
มันจะเป็นอะไรร้านกาแฟแบบ
แบบหอมคือ
สวนเรากาแฟเป็น
อืม
ต้องขอบ
ไป
ฝากน้องๆ
ไป
ไปเดินทางกันครับพี่
ค่ะ
ไปส่งน้องนู่นแหละ
ป้าที่สุด อยู่นี่ก็มีเนาะโอ้
ครับบ๊อบบี้
ในร้านนี้นะที่กินซุมือ
คักคักตื่นเต้น ตื่นเต้นแฮงอันนี้ป้า ดิเอ้ย ตื่นเต้นวะ
ยังครับ เขาว่ามา
ไป มองนี่ว่าชุกพิษเอ
เออหันละ
โอ้
อันเดตอนนั้นนะเออ
โอ้
ไอ้ซุกปิดเด้อ
เออ
มองปิดเอกะ
ปิดอย่าปิดปิดปิด
เออ
ปิดบ่ปิดเนาะติ
ไอเอาหอนเลย
ปล่อยมาเมารถ
ของมึงเนาะ
กูจะปงไปให้มึง
ได้คันปิด
เฮ้ย
จะซื้ออิหยังหน่อยๆจะซื้ออิหยังอิหยัง
ก็ดีนะครับ
สมเหมาะกินบ่
ข้อยเห็นอันน่ะ
อยู่เย็บคอ
หืม ข้อยเห็นอ่ะข้อยสิลองไปกินดอกม่วงนี่มีน้ำจิ้มน้ำจิ้มนี่มีใช่ป่ะอู้เดินทางไกลก็ยากอีกเนาะ
ให้รถแอร์ ให้รถแอร์เย็นอยู่
กินแต่มัน
เจ็บเสีย กินบ่อันนี้เขาจะกิน เจ็บเสียเอาไว้
ใส่สกิ
อีตีบ่เข้าไปอย่างนี้
เอาไปใส่
เอาไปหาแม่
ให้จะได้
ป้าบาดเพิ่นมีทางอันนี้มึงนี่น้อยๆอีสาดิ
ผ่อนกีดเนาะ
อืมค้อนกรีดเบิดผู้ ออกข้างนี้เลยบ่นี่
แม่นอ
ทางที่เกตเลยเนาะ